ถั่วฝักยาวกับยาบำรุงไต ใครบ้างไม่รู้จักถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเนี่ยอุดมไปด้วยสารอาหารหลายชนิดนะคะ รวมไปถึงยาฆ่าแมลง ต้องล้างให้สะอาด สรรพคุณของถั่วฝักยาวก็คือ บำรุงไต บำรุงกระเพาะ บำรุงระบบเลือด เหมาะสำหรับผู้ป่วยอ่อนแรงและก็ผู้สูงอายุที่การทำงานของไตเสื่อม จนเกิดภาวะเบาหวาน ความดันกำเริบ ภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัวจากโรคเบาหวาน ถั่วฝักยาวนะคะ เรียกว่าเป็นพระเอกน้องๆผลไม้ที่มีสีม่วงเลยนะคะ ภาวะหลอดเอ่อหลอดเลือดแข็งนะส่งผลต่อไตและก็หัวใจโดยตรงนะคะ ถั่วไฟ ถั่วฝักยาวเนี่ยจะช่วยเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ทำให้ความดันลดลง กระตุ้นการหลั่งอินซูลิน ซึ่งช่วยในการเผาผลาญน้ำตาลในเลือด คนไข้ที่มีภาวะท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ อาหารไม่ย่อย ถั่วฝักยาวเนี่ยช่วยได้ดีค่ะ เพราะว่าไปกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยแล้วก็เพิ่มการบีบตัวของลำไส้เล็ก ทำให้อาหารถูกย่อยโดยสมบูรณ์ ไม่ก่อเกิดโรคกรดไหลย้อน วิธีการทานนะคะ นำถั่วฝักยาวดิบหนึ่งกรัม นำมาตำให้ละเอียดแล้วก็นำมาคั้นน้ำดื่มหลังอาหารช่วยย่อยได้ดีเลยค่ะ ถั่วฝักยาวเนี่ยไม่ควรปรุงให้สุกมาก เพราะว่าสูญเสียสารสำคัญ ทานดิบๆได้ค่ะ เลือกถั่วที่ฝักสม่ำเสมอทั้งเส้นนะคะ มีสีเขียวเข้มๆอวบๆ ห้ามทานนะคะสำหรับผู้ที่มีภาวะท้องผูก อุจจาระแข็ง ขับถ่ายยากนะคะ